<take S 3> <im itation> วันนี้วันอะไรคเนี่ยก็ได้เมือนรัคการอัทใหม่แล้ว่นจะสปาไว้ให้เพื่อนนคลิปดีน้ันมันมดมากใช่เยี่้งอข้ามานีสนใจมากๆเลยน่ก็คือยูนิตนะครับเพื่อนโอ้ยยูนิตนี้นาทำไมมันมืดจังเลยอ่ะความสามารถของยูนิตที่จะอัปเดทเข้ามาอะไรให้พ่อ มีบรรดาบุตรทุกตัวด้วยกันนะครับลรงเริ่มมาที่ตัวแรกก่อนเลยนั่นก็คือสาร้าเนี่ยครับสารละยูนิตตัวนี้ไม่ใช่ปฏิกิริยาหรือตีเดียวครับเขาคือตัวความครับผมและนี่จะเป็นตัวความที่ดีที่สุดครับทุกอาจาบอกว่านี่คือตัวความที่เก่งที่สุดตีละไป ไม่เลยได้ไหมไม่แกะได้ไหมมันสวยไงไม่มันก็ยังสวยอันนี้ใครพับอ่ะคสอนอได้ย่าีเครยืนนะเขียนว่าอะไรลองเปิดเขียนว่าอะไรพออ่านออกไหมลองเปิดลัคกี้ ลองเปิดเปิดดีก็เปิดจากอันนี้ต้องสอนด้วยนะไปรุ่นต้องสอนด้วยนะดูสาวให้เก็บไว้เฮ้ยดูอันนี้ก่อนได้ไหมเอ้ยมีตังค์ด้วยเฮ้ยของแท้ ต้องเอาไปซื้อยวไงอูให้ตังค์้วพอจะปเกี่ยวหน่สามแปดไหนไหนคะสามแปดไหนเอ้ยมีสิบบาทอีก สายเปนี่ว่าใบสายเปยเอ้ยยังไม่ทันทำงานเลยทำไมมีตังอ่ะโอ้เก่งแท้รวยแน่พ่องานนี้ เหกับรินี้เลยนะครับแต่ก็ไม่นาดนี้ัเข้ามาเนี่ยอะไรนี่นและ้าสิบหกิแล้วไม่ต่ำขนาดนี้แต่น่สงนาใหม่ที่อัเข้ามานะครับผมสามารถไ้การครับ ไปทางรืมองวจะมีการลทีกับดาเวนนี่มุดาวเยนะครับน่าจะมีอีกะจอดเลย่ะเพ้หนักมากอ่ะนี่กมเยพหนักมากนี่นี่สองแบงค์อ่ะก้าวเดียวเอาตัง เก้าสิบหนึ่ร้อยนึงเลยอ่ะหนึ่ร้อยนึงเลยเหรอเออโอ้โหตังเก็บเยอะนะนน่ะขอบคุณค่ะน่ารักแค้ลูกสาวฉันจะต้องเก็บไว้อย่างดีเลยนะ่ยกแล้วเนี่ยแล้าใครเก็บได้ไง งหน้าหนึ่งสองสามหน้าเหมือนกันแหระเราเหมือนตรงไหนวะอมหน้า่อะ ติดแอร์ได้นะคะติดต่อมาเบอร์นี้นะคะจังหวัดระยองนะคะและแกงนะคะปวดแดงก็ยังรับนะคะ087ไหนน้องไว้พ่อทำอะไร <c oughs> ขายแอร์ทีขายแอร์สิขายติดแอร์ละห้าตัวสิบตัวยเอาติดต่อพ่อจีดได้ยังไงล่ะคะถ้าอยากซื้อแอร์ค่ะ ปโอ๊ยฟังไม่ทันเลยพูดรัวขนาด8 7 7ไ2 2ค่ะหะเดร์มารัวๆเลยใช่ไหม,มบ๊ายบายาเดร์มานี่ย